คุณที่กำลังหัวเราะอยู่ที่โรงเรียนแล้วนึกขึ้นได้วันนี้มีเรื่องเศร้านี่หว่า <laughs> โอ้โหโคตรฮาเลยว่ะ กูมีเรื่องเศร้าอยู่นี่หว่าลืมตัวว่ะ
ใครมันเป็นคนทำกับเค้กฉันแบบนี้แล้วก็
โอ้โหใครมันกล้ามากัดเค้กวันเกิดของเธอได้เต็มปากเต็มคำแบบนั้นน่ะ อยากรู้จริงๆเลยนะเนี่ยนะจะไปหาซื้อทำไมเบาะรอรถแพงๆนี่มันคือนวัตกรรมนี่ดูอยากนั่งก็เปิดฝามานิ่มหยองแหยงเลยแต่กูเตือนนะไม่อย่าเผลอขี้ฉันนะมึงเฮ้ยอ๋อเขาบอกว่านี่มันสบู่สุขภาพดีเหรอ สุขภาพดีแดกแม่งว้ากูจะได้สุขภาพดี เอากูได้มาละเพื่อน ดูนั่นสิไอ้เด็กนั่นมันกำลังจะเล่นบอลมันกำลังจะโชว์ท่า อะไรวะผมไม่เล่นหรอกว่า
อยู่ทางซ้ายมันอยู่ทางซ้ายทางซ้ายน่ะเออนั่นเขียว
มันอยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงไหนนะทำอะไรวะนุช มึงทำอะไรกันวะนุช ไหนเอ้ยกูดูเดี๋ยวนี้
เฮ้ยบินลงมาแล้ว
ไหนกูโอ๊ยมึงเห็นมันที่กูเห็นมาเอ้ยนี่ไงนี่มันเรืองแสงแล้วอย่าไปยุ่งดูนี่มันทำงานไงวะนี่มันเรืองแสงแล้วอย่าไปยุ่งออกมา
ไม่
ไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวกูด้วยกูลงมาแล้ว
มึงแล้วเรื่องของมึงแล้ว
กูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวกูไม่ได้ทำกูไม่ได้ทำ
โอ้ยที่รักที่รักคลิปนี้โคตรตลกเลยเธอเอาไปดูสิ
อะไรวะไหนดูดิไหน อะไรวะ อะไรของมันวะพลังใบไหมเนี่ยเฮ้ย
ทุกคนเต้นในจอยปาร์ตี้เลย
เอาเข้าไปพวกนุชมึงเอาเข้าไปมึงลืมให้ข้าวกูแดกวะเนี่ยไหนลองดูหน่อยสิแม่งยังมีน้ำมันอยู่ป่ะจะได้ถ่ายออกให้หมดไหนเปิดดูสิ แจ๊ะมึงเข้าไปทำอะไร
แต่เขาบอกว่าเขาหมุนแล้วเนี่ยนางฟ้าก็จะหมุนแบบน่ารักน่ารักไหนลองดูสิ
เมื่อแม่บอกที่บ้านมีกับข้าว
แม่มันมียังไงวะเนี่ยขนมปังกูต้องแดกหนูตัวเอง
ใจเย็น โนตใจเย็นไอ้โนตใจเย็นไอ้โนต
Butter,
ใครบอกน่ากลัวนี่มันเพื่อนฉันเองนี่ใครบอกน่ากลัวมากูจับมือเปล่านี่โยนอะไรกับแพงแม่งใครก็ได้ตอนนี้ใครก็ได้
ragu.
บอกกูทีเถอะเพื่อนใครก็ได้ มันเปิดยังไงวะเนี่ย
อยากถามว่าคนคุยของฉันตอนนี้เขาเป็นเกย์หรือเปล่านะคะ
โอ้กูตาสว่างเลยเมื่อคุณเผลอ AirDrop คำตอบส่งมาให้โทรศัพท์ครูกูไม่อยากจะเชื่อเลยมันทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยโอ้ พอแล้วนี่มันคือการสอบทุกคนยกเลิกการสอบโทรศัพท์ขึ้นมาวางไว้บนโต๊ะเดี๋ยวมึงต้องสอบใหม่ทุกตัวเข้าใจไหมเมื่อแฟนคุณสั่งให้ไปซื้อของเข้าบ้าน เดี๋ยวเขาก็บ่นเขาก็บ่นไม่เลยก็หิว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 ก็ให้กูไปซื้อขาว่ามีหรือไงวะ นี่อยากได้ใช่ไหมเอาไปเมื่อคุณได้ยินชื่อตัวเองในบทสนทนาของเพื่อน ไอ้เพื่อนพูดถึงเราอ่ะ มันพูดถึงกู มันพูดเรื่องอะไรวะเฮ้ย แม่ยังไม่ได้ใส่เครื่องปรุงลงไปในไก่ใช่ไหมครับ
ใส่ไปแล้วลูกแม่ก็ใส่ค่อนข้างเยอะเลยล่ะ
ชิบหายแล้วกูใส่อีกรอบนึงด้วยโอ้ช่วยกูด้วยเฮ้ยผอมก่อนมึงฉีดผิดวิธีนะเพื่อนยังไงวะเพื่อนไหนทำให้ดูดิแบบนี้แบบนี้ ฟืดฟืด วืบเข้าไปแค่นี้พอไอ้ไก่ตัวนี้แม่งกลับมาที่ร้านตลอดเวลาเลยกูเลยต้องหาวิธีกูเลยไปเอาสเปรย์มาฉีดหน้ามันแต่มึงดูมันนี่นี่มึงดูมันกูฉีดอย่างนี้นี่นี่ เฮ้ย
มึงดูดิ
ชื่น
ออกไปดิวะ
ดี
ออกไปสิเฮ้ย
เฮ้ยเอาอีกเอาอีกกูชอบกูชอบ
กูฉีดให้มึงไปออกไปไอ้บ้าเฮ้ย
มันล้างไม่ออกอ่ะเอาดีๆตั้งใจล้างอย่า
มันไม่ออกจริงด้วย
ไอ้บ้าเฮ้ยมึงเอาดีๆดิเฮ้ยเล่นนะเพื่อน
มันไม่ออก
ทำไงวะเนี่ย
ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเศร้าตอนนี้นะ ให้คุณออกมาวิ่งเลย แล้วคุณจะสามารถตระหนักรู้ได้ว่าสุขภาพร่างกายของคุณอะ
แม่งแย่ความรู้สึกมึงอีกโอ้ยกูจะเป็นลม เฮ้กูเกิล เฮ้ยกูเกิลนะ ไอ้กูกูเฮ้ยแม่ลองถามมันเรื่องอากาศสิครับวันนี้อากาศเดี๋ยววันนี้อากาศเป็นยังไง Google ฮะไหนตอบกูสิ Google ตอบ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันพูดได้อะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยดูมันเลยดูไอ้ก้อนนี่ดิเฮ้ย มันพูดได้อะเฮ้ยเริ่มกลัวแล้วไอ้กูเริ่มกลัวแล้วอะเฮ้ยเฮ้ยมันพูดออกมาแล้วมันมีใครอยู่ข้างในหรือเปล่าวะเฮ้ยไม่มีตัวอะไรอยู่ข้างในปะเนี่ยไหนไหนแม่ลองดิแม่ลองบอกให้มันร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิแม่ลองโอเคโอเคไอ้กูกูไอ้กูกูตื่นไอ้กูกูไอ้กูกูไหนไหนไหนลองร้องเพลงดิกูกูไหนกูกู ไอ้กูกู เฮ้ย บ้าไปแล้วมันต้องมีใครอยู่ข้างในแน่เลยวะเฮ้ยเมื่อคุณชาร์จแบตโทรศัพท์จนเพียงพอให้คุณสามารถเปลี่ยนข้างในการนอนได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเต็มแล้วเว้ยกูจะได้นอนเปลี่ยนข้างแล้วเพื่อนกูที่ยังจิ้นบอกขอใช้ห้องหนึ่งวัน มึงยังจิ้นแล้วมึงขอกูใช้ห้อง
เออ
What
ไม่ได้เหรอ
ถามจริง
เออ เอาละ ปอกจะได้กินแอปเปิ้ล ปอกเอาไม่ออกโอเคได้ละ
งับ
แดกก็ไม่ปอก
โอเคได้แล้วมึงจะมาแบบนี้มาเดี๋ยวกูทอดไข่บ้างโอเคสุกแล้วได้แล้วใส่จานมา แดกไข่ดิบแม่งเลยเป็นไงล่ะอร่อยดีนะนี่คือช่วงเวลาที่น่าอายที่สุดในชีวิตของฉัน เนี่ย เพื่อนคือว่า ไปเลยอ้าวตายเพื่อนนี่คืออาการของครูที่สอนผิดในห้องโอเคทุกคนทั้งหมด216ชิ้นนั่นคือกระดูกที่อยู่ในร่างกายของเรานั่นแปลว่าอะไรนั่นหมายความว่ายังไงครับ
โอ้โห
อ๋อผมบอกว่า216ชิ้นอย่างนั้นเหรอผมขอโทษถ้าเก่งขนาดนั้นมาสอนให้ผมเลยไหมล่ะ <laughs> ผมล้อเล่นนะ <laughs> ไม่เฮ้ยเอาล่ะทุกคนสรุปว่ากระดูกของคนเรามีทั้งหมด206ชิ้นนั่นแหละคือกระดูกของคนเราทั้งหมดเป็นยังไงล่ะพอใจหรือยังและนี่เมื่อผมทำความสะอาดประตูของผมเรียบร้อยแล้วแล้วสุดท้ายผมก็พบว่ามันเป็นแบบนี้ ปิดไม่ได้เฉยเดี๋ยวทำอะไรนะลูกทำอะไรนะตักไปแค่นั้นได้ยังไงโอ้แม่อุตส่าห์ทำของอร่อยมาไหนนี่เดี๋ยวรอแป๊บนึงมันต้องตักเอาไปอีกนี่กินเยอะๆกินแบบนี้ไม่อ้วนบดีสิเราอ่ะเอามานี่เติมหน่อยนี่มันต้องมีราดซอสอันนี้ด้วยแหมมีอะไรก็บอกแม่เดี๋ยวแม่ทำให้ตักไปแค่นั้นโอ้เสียดายของอุตส่าห์ทำมาตั้งเยอะเอาไปอีกเอาไปเรียกมาอีก8คนมาเดี๋ยวแม่ตักให้โอเคเพื่อนจะตั้งใจดูนายนะแต่ว่าข้อตกลงก็คือนายต้องทำวิดีโอให้มันถูกต้องนะอย่ามาแกล้งกันนะทำทุกอย่างให้มันเรียบร้อยดีมาก มาดีมากเลยเพื่อนนั่นแหละเยี่ยมเลยไปต่อเลย สวยงามเฮ้ยมันมาขโมยเลยปะเอ้ยเยี่ยมไปเลยเพื่อนฉันก็นึกว่าเราจะ อ๋อโอเค คุณผู้หญิงครับ
ว้ายอะไรเนี่ย
ไม่มีอะไรครับ
โอ้ช็อก
ไม่มีอะไรครับ เรียบร้อยแล้วครับไปได้เลยครับคุณผู้หญิงขอบคุณมากครับ
มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
แค่นั้นแหละครับที่ผมต้องการครับไม่มีอะไรครับเชิญครับ
โอ้จะเป็นลมโอ้
แฟงแฟง แฟง เฮ้ยแฟง แฟง ไอ้แฟงอะไรนุช
โอ้โหไอ้บ้ากูนึกมึงตายอ่ะไปเลยเนี่ยไอ้แฟงมึงนี่
เฮ้ย จะนอนใครเคยทำของตัวเองพังในเวิร์กช็อปไหมครับ
โอ้เยอะแยะปกตินี่เชี่ยโอ้ย
อ๋อโอเคครับงั้นคุณนั่นเนี่ยน่าจะปกติเหมือนกันนะดูสิครับ
โอ้ มึงบ้าปะเนี่ยโอ้โหอีกนิดเดียวนี่มันปกตินะไอ้บ้าเอ้ย
ไหนคุณลองเห่าใส่หมาคุณสิเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรไหนมึงหือกูเหรอเฮ้ยไหนมึงหือกูเหรออย่ามึงอย่ามาหือกูนะเว้ยเฮ้ยอย่านะนุชมึงอะไรกูเฮ้ยแย่แล้วเฮ้ยเครื่องบินจะตก มึงขำเหี้ยอะไรเนี่ยเครื่องบินจะตกมึงดูข้างนอกเลย เครื่องบินจะตกจะตายหาทั้งลำแล้วเนี่ย
กูหยุดขำไม่ได้
มึงขำอะไรของมึง
เฮ้ยลืมทิ้งขยะเอ้ยตายแล้วตายแล้วยิงแม่ด่าตายแน่เลยเดี๋ยวไหน
บอกไปกี่ครั้งแล้วว่าเอาขยะไปทิ้งอะฮะ
ก็นี่ไงผมก็จะออกมาแล้วแต่แม่เอาไปทิ้งก่อนแล้วไงช่วยไม่ได้นี่หว่า
เอายอกย้อนกูเหรอมึงยอกย้อนกูเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ ใจเย็นเดี๋ยวไม่ใช่โอ๊ยเดี๋ยว
ไม่รอดแน่มึงนี่แน่เฮ้ยมึงกลับมานี่เลยลูกเวรโอ้โหนั่นมีดนี่
ใจเย็นใจเย็น
ดูนี่นะดูนี่นะ
นายระวังด้วยนะนั่นมันมีดนะ
ได้นี่จะเอามีด
เอ้ยอย่าโอ้
นี่จิ้มมือเลยเป็นไงล่ะจิ้มมือเลย
โถ เยี่ยมไปเลยสุดยอดไปเลยนะเพื่อนได้แล้วได้แล้วอะไรนะ
โอเค
เอามองทางอื่นไอ้สารมองทางอื่นเสร็จกู
ไม่ฉันไม่อยากได้บอกแม่ด้วยว่าฉันไม่เอา
เอามองทางอื่นเอาแปะเลย
ขอบคุณมากเลยนะยังเหลือของเต็มอยู่ในตู้เย็นเลย
นี่ acting ด้วย
ใช่ใช่โอ๊
เป็นไงล่ะแม่มาปลุกคุณตอนเช้า
ยเนี่ย
หลับสบายเลยใครวะนี่ถึงเวลาแล้วตื่น
แม่ทำอะไรอะแม่
นี่
แม่อย่าแม่ทำอย่างนั้น
ตื่น